เอาแล้วเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้วนะครับ ล่าสุดที่แอดแบงค์ทำเรื่องคลิปการCombat Offline ไปนะครับ รู้สึกว่ายังพูดไม่เคลียร์นะครับ หลายคนก็ยังสงสัยกันอยู่นะครับ วันนี้จะมาพูดให้เคลียร์เลยว่าการบอทออฟไลน์บอทยังไงต้องทำยังไงถึงจะบอทได้นะครับ แต่ขอก่อนไปรับชม1ไลค์1 Subscribe ให้เราก่อนเลยนะครับสำหรับ ROMC นะครับการบอทออฟไลน์นั้นทุกคนสามารถบอทได้หมดนะครับ เพราะว่าของที่เราใช้บอทมันเป็นของฟรีนะครับเข้ามาในตรงนี้นะครับ Hotspot Adventure Log นะครับเลื่อนลงมา จะเห็นนะครับเลเวล2ตรงนี้นะครับจะเขียนว่า Kafa Adventure Log นะครับคุณสมบัติของมันก็คือหนังสือรับรอง Combat Offline 30 วันหลังจากใช้แล้วจะรับสิทธิ์การต่อสู้ออฟไลน์นะครับ31 วัน เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรากดใช้ไปแล้วนะครับให้เรากดตัวของเราดูนะครับจากนั้นก็เห็นตรงนี้นะครับพรีเมียม 19 วัน หมายความว่าเราสามารถบอทได้เลย 19 วันแบบสบายๆชิวๆไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับการบอทออฟไลน์ก็เหมือนกันเราเอาตัวละครเราอะไปตีไว้นะครับแต่เราแค่ไม่ได้เล่นมันแค่นั้นเองนะทุกคนสามารถบอทได้นะครับหลายคนถามว่าทำไมผมบอทไม่ได้ครับผมบอทไม่ได้ครับ ตอนนี้คู่มือนักผจญภัยผม ไม่เลเวล21นะครับที่จริงผมบอทมาหลายวันแล้วแหละมันน่าจะบอทได้ตั้งแต่ตั้งนานแล้วล่ะ นะครับแต่หลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตไงว่ามันมีตัวบอทออฟไลน์ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปบอทนะครับดูจุดฟาร์มให้ดีนะครับว่าเราจะฟาร์มที่ไหนปัจจุบันผมเลเวล93ผมไปฟาร์มที่ตัว White Base Lake Bottom นะครับก็ warp ไปเลยไปตีตัวงูน้ำนะครับถ้า นับตัว cap level 30แล้วเนี่ยตัวงูน้ำมันจะเลเวลพอดีกับเราเลยนะครับเลเวลพอดีกับเรานี่พอดีอ่ะบางคนไปตีอาจจะไปตีตัวอื่นนะครับแต่ผมมาตีงูน้ำเนี่ยเพราะว่าคนมันไม่เยอะดี นะครับไม่วุ่นวายใครด้วย งูน้ำเหรออ่ะงูน้ำอยู่ข้างหน้านะครับนี่ ถ้าเรารู้แล้วนะครับว่าเราจะบอทตรงนี้นะครับอันดับแรกเลยใส่ของคูณก่อน นะครับใส่ของคูณด้วยนะครับใส่ของคูณด้วย ของคูณ ที่ผมใส่อ่ะจะไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะครับจะเน้นไปทาง job มากกว่าเนาะเน้นโล่เน้นผ้าคลุมเน้นรองเท้าเน้นอะไรพวกนี้เน้นไปทาง job นะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดโซ่ด้วย นะครับเปิดโซ่ด้วยกินอาหารด้วย นะครับเปิดโซ่กินอาหารอะไรให้เรียบร้อยนะครับเหมือนเราจะฟาร์มปกติเลยครับจากนั้นก็กดตรง auto ขวามือตรงนี้นะครับกดออฟไลน์เป็นออนไลน์ตรงนี้นะครับคลิกตรง monster หนึ่งทีติ๊กนะครับจากนั้นกดเริ่มต่อสู้นะครับตรง10,000หนึ่งเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะกดเริ่มเลย นี่นะครับมันก็จะเข้าหน้าตัว login ให้เราอีกทีนึงแค่นี้ตัวละครเราก็จะสู้จนกว่าจะครบcombat นะครับถ้าไปคลาส3อ่ะตัวการต่อสู้ผจญภัยรายวันอ่ะมันจะ10,000ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น high class อ่ะมันจะ 7,500 เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่มีเวลาเล่นจริงๆก็ สามารถ combat offline ก็ได้นะครับเนาะคือแบบปกติถ้าวันไหนผมยุ่งๆนะครับไม่มีเวลาเล่นเนี่ยก็สามารถ combat offline ไปได้ชิวๆเลยนะครับโดยที่แบบว่าวันหนึ่งเข้ามาเล่นเกมเนี่ยได้แค่3นาที ก็พอแล้วแค่นั้นก็พอแล้ววันหนึ่งเข้ามา skip dungeon นะครับบริจาคกิล เคลียร์ quest รายวัน นะครับแค่นี้เองนะครับเนี่ยนะสมมติถ้าวันไหนผมว่างๆแบบยุ่งๆนะเข้ามาเคลียร์ dungeon skip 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 นะครับบอทปุ๊บจบเลย10,000ก็บอทได้นะครับเพราะว่ามันเต็มที่10,000อยู่แล้วใช่ไหมล่ะแค่นั้นเองครับจบแล้วสำหรับการบอทออนไลน์นะครับท่านเพื่อนสงสัยหรือว่าอะไรยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วกันแล้วก็หลายคนถามมาว่ามันได้ของเหมือนกับการ เขาเรียกมาเหมือนกับการอะไรนะเหมือนกับการฟาร์มปกติผมว่าได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย กดอย่าลืมกดไลค์เราด้วย